เรามาเข้าเนื้อหาในข้อที่ 6 กันนะครับ ข้อที่6เนี่ยเป็นเรื่องของวิธีการชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษาครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยข้อสอบในข้อนี้ครับมักจะออกในเรื่องของตัวบทเป็นหลักครับ ในแต่ละตัวบทเนี่ยจะมีองค์ประกอบย่อยค่อนข้างเยอะเลยครับ เพราะว่ามันอัดแน่นอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ขอให้ใช้คำในตัวบทในการตอบด้วยนะครับ สมัยที่แล้วเนี่ยออกในมาตรา 254 อนุ 1 ไป แล้วก็ 258 แล้วก็เรื่องของ 253 ทวิครับ โอเค เรามาลุยเนื้อหากันเลยครับ ก่อนอื่นผมจะให้คุณดู mind map ของมาตรา 254 ก่อนนะครับ มันกว้างมากๆนะครับ มันอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายใหญ่ให้ดูนะครับ ในเรื่องของโจทก์ขอคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยจะอยู่ในมาตรา 254 ครับ โดยหลักที่สำคัญเลยข้อแรกก่อนที่เราจะวินิจฉัยนะครับ ก็คือว่ามันจะต้องเป็นกรณีที่ไม่ใช่คดีมโนสาเล่ก่อนครับ ซึ่งคดีมโนสาเล่เนี่ยที่เราได้เรียนกันไปในข้อที่4จำได้ใช่ไหมครับ ตอนท้ายเนี่ยคดีมโนสาเล่นะหมายถึงคดีที่มีคำขอให้ปลดเปลื้องทุกข์อันอาจเป็นคำนวณเป็นราคาเงินได้ไม่เกิน 300,000 บาทครับ หรือเป็นคดีประเภทฟ้องขับไล่บุคคลใดๆออกจากอสังหาริมทรัพย์อันมีค่าเช่าหรืออาจให้เช่าได้ขณะยื่นฟ้องไม่เกินเดือนละ 30,000 บาทครับ ดังนั้นแล้วถ้าเป็นคดีมโนสาเล่จึงไม่สามารถจะใช้สิทธิ์วิธีการขอคุ้มครองชั่วคราวได้ครับ โดยมาตรานี้เป็นสิทธิ์ของโจทก์เท่านั้นครับ โจทก์ในที่นี้หมายถึงโจทก์ที่เริ่มต้นคดีในศาลชั้นต้นนะครับ แล้วก็หมายความรวมถึงจำเลยที่เป็นโจทก์ตามฟ้องแย้งด้วย จุดที่ต้องระวังก็คือไม่รวมถึงจำเลยซึ่งเป็นผู้อุทธรณ์นะครับ หรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาในคดีอื่นเนี่ยก็ไม่สามารถจะมาขอคุ้มครองชั่วคราวได้ครับ เพราะว่าเป็นบุคคลภายนอกคดีนั่นเองครับ ซึ่งการขอคุ้มครองชั่วคราวนั้นนะครับ จะต้องขอในระหว่างการพิจารณาก่อนมีคำพิพากษาครับ หมายถึงระหว่างพิจารณาของศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นกรณีที่ศาลมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีชั่วคราวไว้ก่อนเนี่ยนะครับ เพื่อไปรอฟังผลคดีอื่นเนี่ยก็ยังถือว่าคดีนั้นนะยังอยู่ในระหว่างพิจารณานะครับ โดยศาลที่มีอำนาจในการสั่งขอคุ้มครองชั่วคราวได้นะครับ ตามมาตรา 254 ก็คือศาลที่คดีนั้นนะอยู่ในระหว่างพิจารณานั่นเองนะครับ สิ่งที่โจทก์จะขอคุ้มครองได้นั้นนะครับ มันจะต้องเป็นสิ่งที่ฟ้องร้องกันอยู่นะครับ หรืออยู่ในประเด็นแห่งคดีเท่านั้นครับ จะไม่เป็นเรื่องอื่นที่อยู่นอกเหนือจากคำขอท้ายฟ้องนะครับ โดยจุดประสงค์ของมาตรานี้ที่เขากำหนดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่ว่าให้โจทก์เนี่ยสามารถบังคับคดีได้ครับ เมื่อศาลพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในมาตรา 254 นะครับ มีกรณีไหนบ้างที่สามารถจะขอคุ้มครองชั่วคราวนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 อนุมาตราด้วยกันนะครับ ในอนุมาตราแรกเป็นเรื่องของการ ที่โจทก์ขอยึดหรืออายัดครับโดยโจทก์จะขอยึดหรืออายัดทรัพย์สินที่พิพาทหรือทรัพย์สินของจำเลยทั้งหมดหรือแต่บางส่วนไว้ก่อนพิพากษานะครับรวมทั้งเงินหรือทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเนี่ยซึ่งจะถึงกำหนดชำระแก่จำเลยได้ด้วยครับ โดยการพิจารณานะครับศาลจะต้องพิจารณาตามมาตรา255อนุ1อันนี้ผมเอาในเรื่องของ254และ255มาประกบเข้าด้วยกันนะครับคุณจะได้ดูไปพร้อมกันเลยนะครับมาตรา255อนุ1เนี่ยเป็นการพิจารณาคำขอตามมาตรา254อนุ1นั่นเองครับหลักเกณฑ์ที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นที่พอใจของศาลครับว่าคำฟ้องของโจทก์เนี่ยมีมูลและมีเหตุเพียงพอว่าจำเลยตั้งใจจะยักย้ายทรัพย์สินที่พิพาทหรือทรัพย์สินของตนเองทั้งหมดหรือแต่บางส่วนเนี่ยไปให้พ้นจากอำนาจศาลครับหรือกรณีมีเหตุจำเป็นอื่นใดๆตามที่ศาลเห็นเป็นการยุติธรรมและสมควรครับ โดยผลของคำสั่งอนุญาตตามมาตรา254อนุ1เนี่ยให้บังคับจำเลยได้ทันทีครับแล้วก็ต้องแจ้งคำสั่งนั้นให้จำเลยทราบโดยไม่ชักช้าครับตามมาตรา258วรรค1ครับส่วนกรณีคำสั่งอนุญาตนะครับจะสิ้นผลเมื่อใดนะครับจะเป็นไปตามมาตรา260ครับซึ่งเดี๋ยวผมจะกล่าวต่อไปนะครับเมื่อเข้ามาตรานี้ กรณีที่จำเลยนี่มีการฝ่าฝืนคำสั่งศาลครับพูดง่ายๆคือศาลเนี่ยมีคำสั่งอนุญาตให้โจทก์คุ้มครองชั่วคราวได้แล้วนะครับแต่ว่าจำเลยเนี่ยฝ่าฝืนผลของการฝ่าฝืนคำสั่งศาลนะครับก็จะไม่สามารถจะยันเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือเจ้าพนักงานบังคับคดีได้นั่นเองครับกรณีที่จำเลยมีการฝ่าฝืนคำสั่งศาลนะครับภายหลังจากที่ศาลอนุญาตและมีผลใช้บังคับแล้วนะครับตัวอย่างเช่นลูกหนี้เนี่ยได้ไปโอนหรือไปเปลี่ยนแปลงสิทธิในทรัพย์สินที่ถูกยึดหรือถูกอายัดไว้นั่นเองนะอย่างนี้นะครับก็ไม่สามารถจะใช้ยันแก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือเจ้าพนักงานบังคับคดีได้ครับต่อไปกรณี254อนุ2ครับ โจทก์ขอให้ห้ามทำซ้ำกระทำต่อไปซึ่งละเมิดหรือว่าเรื่องผิดสัญญาครับก็คือเป็นกรณีที่ ให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งห้ามชั่วคราวครับมิให้จำเลยกระทำซ้ำหรือกระทำต่อไปซึ่งละเมิดหรือผิดสัญญาหรือการกระทำที่ถูกฟ้องร้องครับจนกว่าคดีจะถึงที่สุดนะครับหรือศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น สังเกตได้ว่าอนุมาตรานี้นะครับจะไม่ได้จำกัดเฉพาะเกี่ยวกับทรัพย์สินของจำเลยเท่านั้นครับแต่ยังบังคับให้จำเลยกระทำการใดๆได้อีกด้วยนะครับโดยการพิจารณาอนุญาตตามมาตรานี้ก็ต้องคู่กับมาตรา255อนุ2ครับ จะต้องเป็นที่พอใจของศาลว่าจำเลยตั้งใจกระทำซ้ำหรือกระทำต่อไปซึ่งการละเมิดครับหรือการผิดสัญญาหรือการกระทำที่ถูกฟ้องร้องอยู่นะครับ ทำให้โจทก์เนี่ยได้รับความเดือดร้อนเสียหายต่อไปเนื่องจากการกระทำของจำเลยนั่นเองครับ หรือเป็นกรณีที่ทรัพย์สินที่พิพาทหรือทรัพย์สินของจำเลยนั้นเปลืองไปเปล่านะครับหรือบุบสลายหรือโอนไปยังผู้อื่นนั่นเองนะครับซึ่งผลของคำสั่งตามมาตรานี้ที่ได้อนุญาตไปแล้วเนี่ย สามารถจะบังคับจำเลยได้ทันทีเช่นเดียวกันครับตามมาตรา258วรรค2ครับส่วนคำสั่งอนุญาตจะสิ้นผลเมื่อใดนั้นครับก็เป็นไปตาม260นะครับโดยผลของการฝ่าฝืนคำสั่งศาลกรณีจำเลยมีการฝ่าฝืนคำสั่งศาลนะครับภายหลังที่ศาลอนุญาตและมีผลใช้บังคับแล้วนั้นนะครับหากลูกหนี้ตามคำพิพากษาไปโอนหรือไปเปลี่ยนแปลงสิทธิในทรัพย์สินที่ถูกยึดหรือถูกอายัดเนี่ยก็ไม่สามารถจะใช้ยันแก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือว่าเจ้าพนักงานบังคับคดีได้นั่นเองนะครับก็เหมือนกับกรณีของอนุ1ครับต่อไปกรณีตามมาตรา254อนุ3ครับก็คือโจทก์ขอให้ศาลมีคำสั่งให้นายทะเบียนหรือพนักงานเจ้าหน้าที่หรือบุคคลอื่นผู้ที่มีหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยระงับการจดทะเบียนการแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงการเพิกถอนการจดทะเบียนอย่างนี้นะครับเกี่ยวกับทรัพย์สินพิพาทหรือทรัพย์สินของจำเลยไว้ชั่วคราวจนกว่าคดีจะถึงที่สุดนะครับหรือว่าศาลมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นนะครับซึ่งการพิจารณาเนี่ยก็จะเป็นมาตรา255อนุ3ครับโดยจะต้องเป็นพอใจของศาลครับว่าเป็นที่เกรงว่าจำเลยจะดำเนินการ แก้ไขเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนครับ ไปก่อให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์นั่นเองนะฮะผลของคำสั่งศาลสามารถบังคับใช้ได้ทันทีครับตามมาตรา258วรรค3ครับคือกรณีที่เกี่ยวกับทรัพย์สินที่พิพาทหรือทรัพย์สินของจำเลยนั้นนะครับ ให้มีผลใช้บังคับได้ทันทีครับถึงแม้ว่านายทะเบียนน่ะ จะยังไม่ได้รับแจ้งคำสั่งเช่นว่านั้นก็ตามนะแต่มันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่นะครับว่าเว้นแต่ศาลจะได้พิเคราะห์พฤติการแห่งคดีแล้วเห็นสมควรว่าให้คำสั่งนั้นครับมันมีผลบังคับเมื่อบุคคลดังกล่าวได้รับแจ้งคำสั่งเช่นว่านั้นครับตามมาตรา258วรรค3ครับตัวอย่างเช่น ในหมายแจ้งคำสั่งนะครับเขาก็จะระบุไว้ว่าให้นายทะเบียนเนี่ยระงับการจดทะเบียนนับแต่วันที่ได้รับหมาย อย่างนี้ก็ถือว่าจะยังไม่มีผลบังคับทันทีนะครับแต่จะมีผลก็ต่อเมื่อนายทะเบียนได้รับหมายแล้วเท่านั้นครับส่วนกรณีคำสั่งอนุญาตครับจะสิ้นผลไปเมื่อใดก็อยู่ที่มาตรา260เช่นเดียวกันครับ ต่อไปผลของการฝ่าฝืนคำสั่งศาลนะครับกรณีที่มีการจดทะเบียนหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนนะครับหรือว่าเพิกถอนการจดทะเบียนเนี่ยภายหลังที่ศาลมีคำสั่งแล้วก็มีผลใช้บังคับแล้วนั้นนะครับจะไม่สามารถใช้ยันต่อโจทก์หรือเจ้าพนักงานบังคับคดีได้เช่นกันครับเว้นแต่ผู้รับโอนเนี่ยจะพิสูจน์ได้ว่ารับโอนโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนนะครับก่อนที่นายทะเบียนจะได้รับแจ้งคำสั่งครับตามมาตรา258ทวิวรรค2ครับต่อไปอันสุดท้ายนะครับมาตรา254อนุ4ครับ เป็นกรณีที่ให้จับกุมและกักขังจำเลยไว้ชั่วคราวครับโดยการพิจารณาอนุญาตของศาลนะครับก็จะต้องพิจารณาตามมาตรา255อนุ4ก็คือ เป็นที่พอใจของศาลว่าเพื่อที่จะประวิงหรือว่าขัดขวางต่อการพิจารณาคดีนะครับหรือเพื่อจะทำให้โจทก์เนี่ยเสียเปรียบหรือยักย้ายไปให้พ้นอำนาจศาลหรือว่าซุกซ่อนพยานหลักฐานต่างๆนี้ครับผลของคำสั่งศาลนะครับหมายจับจำเลยที่ออกตามคำขอนี้นะครับสามารถบังคับใช้ได้ทั่วราชอาณาจักรแต่ห้ามมิให้กระทำการเกิน6เดือนนับแต่วันจับครับตามมาตรา258วรรคท้ายครับโดยคำขอตามมาตรา254นะครับจะต้องอยู่ในประเด็นแห่งคดีด้วยและก็เป็นคำขอฝ่ายเดียวครับโอเคต่อไปเป็นเรื่องของกรณีของจำเลยบ้างนะครับจำเลยก็สามารถจะขอคุ้มครองชั่วคราวก่อนพิพากษาได้ตามมาตรา253ครับทีนี้ก็จะมีอยู่2กรณีด้วยกันนะครับกรณี253ซึ่งคดีอยู่ในระหว่างศาลชั้นต้นหรือว่าถ้าเป็น253ทวิก็เป็นคดีอยู่ระหว่างศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกานั่นเองนะครับตรงนี้ต้องแยกออกจากกันนะครับ โดยมาตรา253นะครับในศาลชั้นต้นจำเลยจะร้องขอให้ศาลใช้วิธีการชั่วคราวเพื่อให้โจทก์วางเงินหรือหาประกันครับ เพื่อชำระค่าฤชาธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายได้ โดยค่าฤชาธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายเนี่ยหมายถึง ค่าฤชาธรรมเนียมศาลและก็ค่าใช้จ่ายในการบังคับคดีด้วยนะซึ่งมาตรานี้จะให้สิทธิ์เฉพาะจำเลยเท่านั้นครับ และจำเลยเนี่ยมันยังหมายความรวมถึงโจทก์ในฐานะที่เป็นฟ้องแย้งด้วยและคดีร้องขัดทรัพย์ครับที่ผู้ร้องขัดทรัพย์เนี่ยมีฐานะเป็นโจทก์ด้วยส่วนโจทก์ผู้นำยึดเนี่ยก็มีฐานะเป็นจำเลยครับทีนี้เหตุแห่งการขอที่จำเลยจะต้องขอมาก็คือ โจทก์เนี่ยจะต้องไม่มีภูมิลำเนาหรือสำนักทำการงานในราชอาณาจักรและไม่มีทรัพย์สินที่อาจถูกบังคับในราชอาณาจักรได้ครับ ตรงนี้ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับหรือกรณีที่2ก็คือเป็นที่เชื่อได้ว่าเมื่อโจทก์แพ้คดีจะหลีกเลี่ยงไม่ชำระค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายครับโดยจำเลยจะต้องยื่นคำร้องก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาครับ ซึ่งไม่ใช่คำขอฝ่ายเดียว ดังนั้นแล้วอีกฝ่ายคัดค้านได้ครับของจำเลยเนี่ยไม่ถือว่าเป็นคำขอฝ่ายเดียวนะครับแต่ของโจทก์เนี่ยถือว่าเป็นคำขอฝ่ายเดียวครับ โดยที่ศาลชั้นต้นมีอำนาจไต่สวนคำร้องและมีคำสั่งได้เลยครับ คำสั่งอนุญาตจะมีผลอยู่จนถึงคดีถึงที่สุดครับแต่ในกรณีที่โจทก์เนี่ยไม่ปฏิบัติตามให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีได้เลยครับเว้นแต่จำเลยเนี่ยจะขอให้ดำเนินการพิจารณาต่อไปหรือมีการอุทธรณ์คำสั่งครับตามมาตรา253วรรค2นั่นเองนะครับผมขอให้คุณแม่นหลักของมาตรา253เสียก่อนนะครับเพราะว่ามาตรา253ทวินะครับก็มีการใช้หลักเกณฑ์เดียวกันคล้ายๆกันนะครับแต่มีแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในมาตรา253ทวิเนี่ยเป็นเรื่องของกรณีคดีอยู่ระหว่างศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาครับ คือถ้าโจทก์ได้ยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาคัดค้านคำพิพากษา โดยที่มีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ปรากฏในมาตรา253วรรค1ครับ เหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือกรณีที่โจทก์ไม่ได้มีภูมิลำเนา และก็ไม่มีทรัพย์สินที่อาจถูกบังคับได้ราชอาณาจักรหรือเป็นที่เชื่อได้ว่าโจทก์แพ้คดีจะหลีกเลี่ยงไม่ชำระค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายนะครับจำเลยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องก่อนศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกามีคำพิพากษาครับ คือถ้าโจทก์ได้ยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาคัดค้านคำพิพากษา แล้วก็มีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งที่ปรากฏไว้ในมาตรา253นะครับ จำเลยอาจยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้โจทก์เนี่ยวางเงินต่อศาลหรือหาประกันมาได้ครับเพื่อชำระค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายนั่นเองทีนี้เมื่อศาลชั้นต้นมีอำนาจไต่สวนคำร้องแล้วเนี่ย เมื่อไต่เสร็จแล้วนะครับก็จะต้องส่งคำร้องพร้อมสำนวนไปให้ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกามีอำนาจสั่งต่อไปครับซึ่งคำสั่งอนุญาตนี้จะมีผลอยู่จนถึงคดีถึงที่สุดครับ โดยคำขอนี้ก็ไม่ใช่คำขอฝ่ายเดียวเช่นเดียวกันครับคืออีกฝ่ายมีสิทธิคัดค้านได้นะครับก่อนมีคำสั่งอนุญาตครับซึ่งตามมาตรา253ทวีวรรค3ครับเขาได้บัญญัติว่าให้นำบทบัญญัติมาตรา253วรรค2และวรรค3เนี่ยมาใช้บังคับในชั้นอุทธรณ์และก็ชั้นฎีกาโดยอนุโลมด้วยครับ ความหมายของมันก็คือเมื่อศาลชั้นต้นมีอำนาจไต่สวนคำร้องและมีคำสั่งแล้วเนี่ยถ้าโจทก์ไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็ให้ศาลมีอำนาจที่จะสั่งจำหน่ายคดีออกได้เลยนะครับตามที่ระบุไว้ในมาตรา253วรรค2แล้วก็วรรค3ครับต่อไปเรื่องที่3นะครับผมขอพูดไปพร้อมกันเลยนะครับเรื่องโจทก์ขอคุ้มครองเรื่องจำเลยขอคุ้มครองและก็ในส่วนของคู่ความครับ ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของกรณีที่คู่ความขอคุ้มครองประโยชน์ในระหว่างพิจารณาครับตามมาตรา264ผู้ที่มีสิทธิ์ขอคุ้มครองประโยชน์ระหว่างพิจารณาก็คือคู่ความนั่นเองนะครับคู่ความก็มีทั้งโจทก์ทั้งจำเลยนะครับและคำขอนั้นครับจะต้องไม่ใช่กรณี253และ254ด้วยครับโดยคู่ความที่ร้องขอต่อศาลจะต้องร้องขอในคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่กรณี ตัวอย่างเช่นถ้าศาลชั้นต้นเนี่ยมีคำพิพากษาไปแล้วครับ ซึ่งคดียังอยู่ในระยะเวลาที่ศาลจะสั่งรับอุทธรณ์ไว้เนี่ยอย่างนี้ครับก็ยังไม่ถือว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับ เพราะว่าศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาแล้วเพียงแต่ว่ารอศาลมีคำสั่งว่าจะรับอุทธรณ์หรือไม่รับอุทธรณ์เท่านั้นครับอย่างนี้ไม่ถือว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาครับ โดยการร้องขอคุ้มครองประโยชน์ระหว่างพิจารณาตามมาตรา264ครับจะต้องเป็นการคุ้มครองประโยชน์เพื่อให้ทรัพย์สินหรือสิทธิหรือประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งที่พิพาทกันเนี่ยในคดีนะครับได้รับความคุ้มครองไว้จนกว่าศาลจะได้มีคำพิพากษาหรือบังคับตามคำพิพากษานะครับซึ่งก็จะต้องอยู่ในประเด็นในคำฟ้องและก็บังคับตามคำพิพากษาเท่านั้นนะครับตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่า คู่ความฟ้องเรื่องการเรียกค่าเช่าครับ ผู้ให้เช่าเนี่ยซึ่งเป็นคู่ความเนี่ยย่อมขอคุ้มครองประโยชน์ได้ครับโดยขอให้นำเงินค่าเช่ามาวางศาลก่อนก็ได้ครับซึ่งศาลที่มีอำนาจสั่งคำร้องขอคุ้มครองประโยชน์ตามมาตรา 264 นั้นครับก็คือศาลที่ประเด็นข้อพิพาทแห่งคดีอยู่ในระหว่างพิจารณาตัวอย่างเช่นคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้น ศาลชั้นต้นก็เป็นศาลที่มีอำนาจสั่งคำร้องขอคุ้มครองประโยชน์ชั่วคราวนั่นเองนะครับโดยผลของคำสั่งคุ้มครองประโยชน์นั้นจะเป็นไปตามหลักตามมาตรา 260 ครับซึ่งผมก็จะมาบอกต่อไปนะครับเมื่อเข้ามาตรา 260 เดี๋ยวเรามาต่อในคลิปที่ 2 กันนะครับ